นางแบบสหรัฐผวาหนัก โดนชาวเน็ตไทยขู่ฆ่า หลังโพสต์ภาพ นั่งตักพระพุทธรูป คริสเตนลีแอน นางแบบสหรัฐผวาไม่ขอเที่ยวไทยสักระยะ หลังโดนชาวเน็ตไทยขู่ฆ่า เหตุโพสต์ภาพสวมบิกินี่นั่งตักพระพุทธรูป เธอเปิดเผยว่า รูปที่เธอถูกโจมตีนั้น เป็นแค่รูปผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปนั่งบนรูปปั้นในสปาเท่านั้น ซึ่งเธอถ่ายแล้วโพสต์ลงเฟซบุ๊ก แต่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรขนาดนี้ ส่วนภาพดังกล่าว เธอก็ถ่ายในสปาในลอสแองเจลิส ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงใดๆกับประเทศไทย แต่เธอกลับโดนโจมตีจากชาวเน็ตในไทยอย่างหนัก บางรายถึงกับขู่ฆ่าเลยทีเดียว เธอบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแล้ว เธอคงไม่ไปเมืองไทยสักพัก เพราะมีคนส่งภาพที่ชาวเน็ตไทยตัดต่อมาให้เธอ เป็นภาพที่เธอโดนสับหัวออกตั้งหลายรูป